ไปเลย
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนี้ชาแนลนะคะโอ้ตอนนี้
ข้าวไม่เหลือตาเค้ก
มีทั้งลมมีทั้งฝนหรือเปล่าไม่รู้นี่ลุงนี้อยู่บ้านไม่ได้นะคะ FC นี่ วิ่งมาอยู่บ้านน้องไอเดียนี่ กลัวลม <laughs> พอน้องก้อย
ล่มจะมาลูก
ดูสิน้องไอเดีย พอน้องก้อยอยู่ไม่ได้อะกลัวลม โอ้ยมันบ่มีลมบ่มีฝนทำนี่ละ เสียงลมมาไปใต้เขียดก็มา กลัวลม โอ้ลุงนี่กลัวลมนะคะ FC เนาะลมเพลงนี่แล้วเนาะโตนภูโห
ปานยามหนาวเจ๊
อาบน้ำได้ได้เด้เนี่ยนี่ตอนแดงนอนที่ไหน
นอนบ้านตัวเองนะเนาะได้หน้าต่างพักแล้ว
พอน้องก้อย ตอนเย็นนอนที่ไหน <laughs> โอ้น้องก้อยกลัวเสียงลมเนาะ อยู่ไม่ได้เนาะ นี่ เดินไปเดินมา กลัว ลมเพลงนี่แล้วโหโตนภู FC เรามาฟังเสียงลมนะคะ
ลมลม
โอ้สุดยอดมากนะคะ FC เสียงลมโตนภูเขา นี่ โอ้ได้ยินไหมคะ FC เดี๋ยวฝนก็มา โอ้ โอ้ เสียงอะไร
ฝนออกแล้วมันไม่ออกแล้วมันไม่งับ
โอ้ ช่างกระสีปืดเลย นี่นะคะ FC วันนี้ โอ้โห เสียงลมสุดยอดมาก นี่ เป็นพ่อเจ้าก้อยก็อยู่ไม่ได้แล้ว วิ่งมานอนอยู่บ้านน้องไอเดียเนาะ ที่อยู่ไม่ได้ไม่ใช่เพราะอะไร บานประตูยังไม่เสร็จเนาะ อะไรปืดหลังคาบ้านบ่ โอ้
นี่เด็กคนเราไม่ออก
<laughs> สังกะสีปลิววึ่งๆเลยนะคะ FC ดูฟังนะคะ เสียงลมโตนภูเขาลงมาเนาะนี่ โอ้โห วันนี้ฝน80%มีแต่ลม วันนี้ฝนนะสิตกประมาณตี 1วันนี้พ่อน้องก้อยนอนไม่ได้แน่นอน นี่ เตรียมมานอนบ้านน้องไอเดียแล้ว เออ พอกระจักน้อยก็เมื่ออาบน้ำนี่ ลมเพลงดีได้ เสียงลมโตนภูเขา ภูข้างหน้านี่ก็จะเป็นภูตับมองนะคะ FC นี่ ลมก็จะโตนเขาลงมา ลูกนี้ สุดยอดเสียงลม โอ้ พ่อเจ้าก้อยกลัวเสียงลม ไปใต้เขียด ไป5 นาทีมาเลย โอ้ ขนาดฝนยังไม่ตกนะเนี่ย มีแค่ลมเฉยๆ พอเจ้าก้อยก็มาถึงบ้าน โอ้ หน่วยนี้ตกลงมาพอแห้งผล โอ้ เสียงลม ไปไหนแล้ว ไปอยู่เจไหนมุมไหนแล้ว พ่อเจ้าก้อย <coughs> โอ้ ตรงนู้นเสียงลมถึงฟ้าแป้เนาะ ตรงนู้นเนาะ ผ้าเหลือมมาบเลย ส่วนน้องหมาก็กลัวลม กลัวฝนมาอยู่ตรงนี้หมด น้องหมาก็กลัวลมเนาะ โอ้ พ่อเจ้าก้อยไปอยู่ไหนแล้ว โอ้ ดีแล้วบ่ มันเนาะ ลม เขาก็ยังไม่ได้อาบน้ำ จะมาหาอาบน้ำ ไม่รู้พ่อเจ้าก้อยไปไหนแล้ว กลัวลม กลัวฝนอยู่ไม่ได้แล้ว ป่วงไปใช้แล้ว จัก ไม่รู้ไปไหนแล้ว ป่วงไปไหนแล้ว นี่ บานประตูยังไม่เสร็จเนาะ อยู่ไม่ได้ บานประตูเพิ่งเสร็จได้สองช่อง เหลืออีกสามช่อง พ่อเจ้าก้อยก็อยู่ไม่ได้ ไม่รู้ไปหลบฝนตรงไหน ลมตรงไหน โอ้ แอบมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ตอนเย็นจะนอนไหน นอนห้องไอเดียเหรอ นี่ พ่อเจ้าก้อยกลัว เดี๋ยวก็ลุกนั่งลุกนั่งเดิน ลมโตนภูได้โห FC ฟังดีๆ นะคะ นี่คือเสียงลมโตนภูเขาลงมา นี่ ส่วนบานประตูของเรา ได้สองช่องนะคะ FC เนาะนี่ สวยมาก ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ